สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ของช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย เปิดไพ่ส่วนตัวในรอบนี้นะคะ เปิดรับถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ ทุกคนท่านใดที่จะเปิดไพ่ส่วนตัวก็แอดไลน์ทักแชทเข้ามาได้เลย อยากที่จะได้คำตอบส่วนตัวนะคะ ตอนนี้เวลานี้มาเช็คพลังงานคนนั้นที่อยู่ในหัวใจของทุกๆคนนะคะ เชื่อว่าทุกคนมีคนนั้นที่อยู่ในใจนะคะ มาดูว่าคุณรอคอยใคร แล้วก็คุณนึกถึงใคร และเขาคนนั้นกำลังรู้สึก หรือคิดกับคุณยังไงในตอนนี้เวลานี้ที่ทุกคนเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ ขอพลังงานคนนั้นที่อยู่ในหัวใจของทุกๆคนเขาคนนั้นกำลังคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณ The Hierophant เขาจริงจังกับคุณมาก เขาจริงจังกับคุณมากเลย เขารู้สึกและคิดยังไงกับคุณ Four of Cups เขารู้สึกและคิดยังไงกับคุณตอนนี้เวลานี้ Judgment ว้าว เขาจริงจังกับคุณมากนะคะ เหมือนกับว่า เอ่อ อยากทำในสิ่งที่ถูกต้อง อยากทำในสิ่งที่ใช่กับคุณ เขารู้สึกว่าเขากำลังเปิดใจพูดคุยอะไรบางอย่างกับคุณด้วย Four of Cups แล้วก็ Judgment บางอย่างที่ไม่เป็นดั่งใจ ทำไมต้องเป็น Four of Cups เขารู้สึกอะไร เขาคิดอะไร ทำไมต้องเป็น Four of Cups Four of Pentacles เขากำลังเก็บอะไรไว้อยู่ในใจ เก็บการ support เก็บการ offer หวงแหนคุณ หวงแหนคุณ Control นิ่ง Judgment ปิดบังความรู้สึก Judgment เขาอยากเปิดใจพูดคุยกับคุณ เหมือนกำลังพิสูจน์ เขาต้องการพิสูจน์บทบาทความรักความสัมพันธ์กับคุณ ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ขอขยาย Judgment ขอขยาย Judgment Nine of Pentacles คนนี้มีความฉลาดเก่ง แล้วก็มีความสามารถมากๆ เขาเป็นคน เขาเป็นคนโสด ที่มีฐานะดี หน้าตาดี หน้าที่การงานดี มีความสำเร็จในตัวเอง เหมือนเขากำลัง control ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็กำลังที่จะมองความเป็นจริงในความสัมพันธ์ ขยาย The Hierophant ขยาย The Hierophant King of Swords เขาอยากทำในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ใช่กับคุณ เขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาจริงจังกับคุณ ขยาย Four of Pentacles ขยาย Four of Pentacles ขยาย Four of Pentacles ว้าว Queen of Pentacles เขาห่วงแหนคุณมาก เขาห่วงแหนคุณมากจริงๆ คือเหมือนกับว่าเขากำลัง control อดทนในความรู้สึก หรืออะไรก็ตามนะคะ มันเหมือนกับว่าเขาเขาห่วงแหนคุณ เพราะคุณมีเสน่ห์ คุณมีเสน่ห์ คุณคู่ควรที่เขาเขาต้องการทำสิ่งที่ที่มีคุณค่าให้กับคุณ เรียนรู้คุณรู้จักคุณหรือมองคุณหรืออดทนกับความรู้สึก หรืออดทนกับระยะเวลา อดทนกับสถานการณ์ในตอนนี้เวลานี้ เพื่อทำสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่ใช่กับคุณ เพื่อ offer เพื่อ support เพื่อดูแลคุณ เพื่อทุกอย่าง King of Swords ว้าว สวยงามมาก เขา เขาจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ นี่คือความรู้สึก เขารักคุณ เขาห่วงแหนคุณ เหมือนเขากำลังจะสู้นะคะ สู้กับความรู้สึกของตัวเองกับความ ความ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ ว้าว ทีนี้มาขยาย Nine of Pentacles ขยาย Nine of Pentacles ดู Seven of Pentacles คือเขากำลังมองนะคะ ในสิ่งที่เขากำลังรู้สึก เขากำลังมองเหตุและผลนะคะ ความสัมพันธ์ เหตุและผลของความเป็นจริงที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกและคิดกับคุณ สวยงามมากๆ หวงแหนคุณ อดทน control พลังงานของตัวเอง แล้วก็มองอนาคต มองความเป็นจริง ทำไมเขาต้องทำแบบนี้ ทำไมเขารู้สึก แล้วก็คิดแบบนี้กับคุณ ทำไมเขาต้องทำแบบนี้ ว้าว Queen of Wands เพราะว่าคุณเซ็กซี่ <laughs> คุณมีเสน่ห์ คุณดึงดูด แล้วคุณก็คุณใจร้อนหรือเปล่านะคะ Queen of Wands ทรงพลังของหญิงสาวนะ ที่มีความมีเสน่ห์ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง น่าค้นหา เขาอยากเรียนรู้รู้จักกับคุณ เขาอยากเรียนรู้ตัวตนของคุณอย่างแท้จริง คือคุณมีเสน่ห์อะเหมือนกับว่าอะไรบางอย่างคุณก็สามารถทำได้ เพราะความเชื่อมั่นของคุณ คุณเป็นสาวเก่ง คุณเป็นคนที่มีบุคลิกภาพดี คุณสวย คุณเซ็กซี่ แล้วเหมือนกับว่า คุณโดดเด่นและมีเอกลักษณ์มีเสน่ห์มาก จิตใจดี แล้วก็ มั่นใจในตัวเองสูง แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก อืม เขาจะเอาชนะ ใจของคุณด้วยด้วยวันเวลา ด้วยสิ่งที่เขาทำ แล้วยังไงต่อคะ ว้าว ทุกคน ทุกคนดูสิไพ่ออกมาเอง Ten of Pentacles เพราะเขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาอยากอยู่ด้วย เขาอยากอยู่ด้วยกันกับคุณไปตลอดทั้งชีวิต เขาอยากมีครอบ เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณ เขาอยากเป็นปึกแผ่นกับคุณ อยากแต่งงาน อยากสร้างครอบครัว อยากมีลูกด้วยกัน อยากอยู่ด้วยกันไปจนถึงบั้นปลายชีวิต เขาอยากมีคุณ เขาอยากมีคุณไว้ในชีวิต เห็นไหมคะ Seven of Pentacles เขากำลัง เขากำลังคิดอยู่ เขากำลังประมวลผลอยู่ Nine of Pentacles เพราะคนคนนี้เขามีความเก่งความฉลาด ความเชื่อมั่น และเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำมาก อยากทำในสิ่งที่ถูกต้อง อยากทำในสิ่งที่ใช่กับคุณ อยาก อยากยกระดับคุณเข้าสู่ครอบครัวของเขา เข้าครอบครัวของคุณ อยากมีชีวิตคู่คู่ชีวิตที่เติมเต็มกัน อุดมสมบูรณ์มีความสุขและเติบโต เขาอยากทำในสิ่งสิ่งนั้นกับคุณ แต่งงาน สร้างครอบครัว offer support คุณ เขาอยากมีความสุข เขาอยากเป็นคนที่ เอ่อ ถูกรัก เป็นคนที่คุณให้เกียรติเขา เคารพเขา หรืออะไรแบบนี้ค่ะ ต่าง ต่างคนต่างก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เคารพซึ่งกันและกัน มีลูกมีหลาน หรือว่ามี มีความ เอ่อ มีความสุขตลอดไปอะ มีความปลอดภัยในความสัมพันธ์ มีความปลอดภัย ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ มีการเงินการงานที่เติบโต มีทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบโห มันมีแต่ความสุขนั้นเลยอะค่ะ สิ่งที่เขา ที่เขาคิด ที่เขารู้สึกกับคุณ และสิ่งที่เขาต้องการ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการที่แท้จริง ปลอดภัย มีความสุข ทำสิ่งถูกต้อง สิ่งที่ใช่ เปิดเผยทุกอย่างให้คุณได้รู้ ทำให้คุณได้มีความมั่นใจในความสัมพันธ์ความรักครั้งนี้ ว้าว พิเศษมากๆเลยนะคะ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะว่าตั้งแต่ The Hierophant เกิดขึ้น คุณกำลังเจอ Divine Masculine แน่ๆเลย แล้วก็คนคนนี้มีเหตุผลและชัดเจนจริงๆ control อารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง มีเหตุผลเด็ดเดี่ยว ตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมา และรอคอยสิ่งสิ่งที่สิ่งที่เขาทำได้อย่างสบายและใจเย็นมาก ว้าว มาดูว่าคนที่อยู่ในใจของคุณ คนนี้เขาคือใคร ใครที่อยู่ในใจของคุณ คนคนนี้เขาคือใคร ใครที่อยู่ในใจของคุณ Four of Wands ใครที่อยู่ในใจของคุณ ใครที่อยู่ในใจของคุณ คนคนนั้นที่อยู่ในใจของคุณ คนคนนี้เขาหรือว่า คุณและเขารู้จักกันแล้ว เหมือนอาจจะเจอกันเฉลิมฉลองกัน เจองานในงานสังสรรค์รื่นเริงปาร์ตี้ หรือว่า คุณและเขา stuck อะไรบางอย่างระหว่างกันและกัน บางท่านมีประเด็นอะไรบางอย่าง หรือติด ไม่ได้ติดต่อ หรือคนคนนี้นะคะทำงานเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเอ่อ เหมือนกับว่าทำงานเกี่ยวกับผู้คนเกี่ยวทำงานเกี่ยวกับกับ เหมือนความเป็นผู้นำเขาอาจจะเป็นผู้นำหรือเป็นธุรกิจหรือทำงานที่ติดต่อกับผู้คนเยอะๆ หรือเขามีเพื่อนสนิทที่เป็นคนไทยหรือมี เหมือนทำงานกับ partner ของเขา มีหุ้นส่วนมีอะไรแบบนี้นะคะ หรือเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ มากๆนะคะ รักสิ่งที่ใช่รักสิ่งที่ถูกต้อง หรือคนคนนี้คุณ เจอในงานสังสรรค์รื่นเริงปาร์ตี้ หรือเพื่อนแนะนำหรืออยู่ในสายงาน คนคนนั้นคือใครคนที่อยู่ในความคิดความรู้สึกของคุณ หรือคนคนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาวนเวียนอยู่ในใจอยู่ในความคิดของคุณ Queen of Cups ว้าว หรือคนคนนี้เป็นคนที่คุณรู้สึก ปล่อย เทจบมา หรือคุณ ถ้าเป็นคนโสด คุณอาจจะรู้สึกว่าฝันถึงคนนี้ ถ้าคนโสดคุณรอคอยใครบางคนนะคะ ต้องบอกว่าพลังพลังงานของความรักครั้งนี้เป็นพลังงานเหมือน ดี วาย หรือ Universe ทำให้คุณรู้สึกรอคอยใครบางคนที่คุณติดอยู่ในใจ บางท่านคนคุณและเขามีประเด็นดราม่ากันเกิดขึ้น และเหมือนบางท่านกำลังแบบเพิ่งได้เจอกัน เพิ่งได้เรียนรู้กัน แล้วก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ซักไว้กับความรู้สึกที่มันค้างคาด้วย บางท่านที่เป็นคนโสด คนนี้คุณรู้สึกว่าคุณรอคอยมานานแสนนาน เหมือนหัวใจคุณ เหมือนหัวใจคุณกำลังรอคอยใครที่คุณรู้สึกผูกพันมากๆอะค่ะ มาดูอีกว่าแล้วความสัมพันธ์ความรักครั้งนี้จะเป็นยังไงระหว่างคุณและเขา ความสัมพันธ์ความรักครั้งนี้ระหว่างคุณและเขาจะเป็นยังไง Ace of Pentacles ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณและเขาจะเป็นยังไง Six of Pentacles ว้าว Ace of Pentacles Five of Swords แล้วก็ Six of Pentacles ขอขยาย Five of Swords ขอขยาย Five of Swords The Sun จะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น จะมีการเริ่มต้นใหม่ การ offer support เกิดขึ้น เซอร์ไพรส์เกิดขึ้นค่ะ การเคลียร์ การเริ่มต้นใหม่ใน chapter ใหม่ เช่นอะไรที่ที่ติดประเด็นเป็นประเด็นก็จะได้ได้ได้เคลียร์ได้เห็นความจริงความชัดเจนเกิดขึ้น The Chariot เพราะว่า Five of Swords ขึ้นกับ The Sun ความดราม่าอะไรบางอย่างกำลังจะเป็น The Sun นะคะ เหมือนอะไรบางอย่างที่ถูกปิดไว้จะถูกเปิดให้คุณได้เห็นความจริงกับคนคนนี้ สารภาพความรู้สึกสารภาพบางอย่างพบเจอกัน หรืออ่า offer อะไรบางอย่างขอโทษ หรือว่ากับการปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆของความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น The Chariot แล้วก็ Ace of Cups ความรู้สึกที่แท้จริงกำลังเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเหมือน The Sun การันตีว่าอะไรที่ถูกปิดจะถูกเปิดให้คุณได้เห็น ให้คุณได้รู้สึก ให้คุณได้เข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในใจของคุณระหว่างคุณและเขา คือคือสิ่งที่จะเป็นเพื่อนต่อไป หรือว่าเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ใหม่ หรือเป็นความรู้สึกดีๆนะคะ ว้าว ขอสิ่งที่เขาอยากพูดกับคุณ สิ่งที่เขาอยากพูดอยากบอกคุณ สิ่งที่เขาอยากพูดอยากบอกคุณ ตอนนี้ในเวลานี้ Why Five of Pentacles สิ่งที่เขาอยากพูดอยากบอกคุณในตอนนี้เวลานี้ เขาคิดถึงคุณมาก สิ่งที่เขาอยากพูดอยากบอกคุณ ในตอนนี้เวลานี้ Three of Pen Three of Wands มีความท้อ มีความเหนื่อยล้า Six of Cups เขาคิดถึงคุณ คิดถึงช่วงเวลาเก่าๆ Three of Wands มองย้อนกลับไปใน ในอนาคตยังมีความหวัง เขาเสียใจเศร้า เขาคิดถึงคุณ มาก เขาอบอุ่น เขาปลอดภัย เขามีความสุข ที่ได้รู้สึกถึงคุณ ที่ได้มีเรื่องราววันเวลาเก่าๆระหว่างคุณและเขา ความดราม่า หมกมุ่น กับบาดแผลในใจ มันเป็นความรู้สึกเหมือน เหมือนเศร้าและเสียใจอะค่ะ Ace of Wands เขากำลังทำอะไรสักอย่างในการติดต่อสื่อสารกับคุณ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณตอนนี้เวลานี้เพิ่มเติมคะ The Chariot เกิดขึ้นอีกครั้ง เขาจะมาหาคุณ Powerful เขายังไม่ยอมแพ้ เหมือนเขามีพลังอยู่ เขาอยากบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติม Ace of Wands Spark เริ่มต้น เขาอยากบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติม เขาจะทำอะไร Devil รอแบบ รอแบบหมกมุ่นมากๆนะคะ เหมือนบางอย่างภายในบอกเขาว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำไมต้องเป็น Devil Seven of Wands อดทนด้วยความเชื่อมั่นมั่นใจ อดทนด้วยพลังงานบางอย่างที่เขาต้องการติดต่อสื่อสารกับคุณ หรือเคลียร์บางสิ่งบางอย่างให้กระจ่างชัดเจนและเข้าใจ นะคะ เหมือนกับว่าไม่ว่าตอนนี้เขาจะแบบเจอมรสุมเจออะไรในชีวิตก็ตามนะคะ แต่เขารู้สึกว่าคุณยังอยู่ในใจของเขานะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณในตอนนี้เวลานี้ Strength เขามีหัวใจให้กับคุณ เขาตกหลุมรักคุณ เขารักคุณคนเดียว เขามีแต่คุณ Two of Swords เขากำลังฟังเสียงสัญชาตญาณของเขา เขากำลัง ตัดสินใจอะไรบางอย่าง เขาอยากบอกอะไร กับคุณ Three of Cups เขาอยากเจอกับคุณ เขาอยากมีห้วงช่วงเวลาความสุขการเฉลิมฉลองกับคุณ แล้วมาดูว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ ไหนมาดูซิ มาดูไพ่สำหรับนี้ มาดูว่าแล้วคุณกำลังรู้สึกยังไงกับเขา คุณกำลังรู้สึกยังไงกับเขา แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณอาจจะรู้สึก คุณยังมีความหวังอยู่ นะคะ ยังมีความหวัง แต่ว่าก็มีความ อาจจะแบบไม่เชื่อหรือมีความล้ามีความท้อ คุณก็ยังอยากที่จะ เป็นครอบครัวกับเขา Ten of Cups คุณยังมีความหวังในในท่ามกลางความรู้สึกที่ท้อและเหนื่อยที่ล้า Ace of Cups คุณก็ยังคิดถึงเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับเขา อยากได้คำขอโทษ อยากได้ความรู้สึกความจริง ความจริงใจ ความรักที่แท้จริงกับคนนี้ แล้วคุณกำลังรู้สึกยังไงกับเขา คุณแล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาอีกคะ เขามีเสน่ห์เขาดึงดูดคุณ ดึงดูดสายตา ดึงดูดความรู้สึกของคุณ คุณก็ยังมีความหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ยังมีความหวังอยู่ แล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ อยากเป็นความรักครั้งใหม่กับเขา อยากเป็นรักแท้ อยากที่จะแบบว่า Seven of Wands เกิดขึ้นสองใบ เหมือนต่างคนต่างแบบรอคอยด้วยความอดทนและเข้มแข็ง เหมือนคุณก็มีพื้นที่ขอบเขตของตัวเองเหมือนกันนะคะ ว่าแบบคุณจะรอแค่นี้แค่นี้อะไรแบบนี้นะคะ เหมือนประมาณนั้น แล้วคุณกำลังรู้สึกไงกับเขา The Chariot เหมือนกันเลย คุณอยากเจอเขาอะนะคะ คุณอยากเจอ คุณอยากเผชิญหน้า คุณอยากรู้ว่าอะไรบางสิ่งบางอย่าง อยากมีความชัดเจนอะไรที่เกิดขึ้น ไม่อยากมีอะไรบางอย่างที่ค้างคา Ace of Cups Ace of Cups แล้วก็ Two of Wands Ace of Wands เกิดขึ้นอีกครั้ง คุณอยากได้ความจริง คุณอยากเคลียร์ อยากได้รับการติดต่อ อยากที่จะรู้อะไรที่ชัดเจนเพื่อปล่อยวาง เพื่อที่จะได้แบบ judgment เห็นไหมคะ เพื่อที่จะรู้ว่าแบบอะไรควรที่จะเป็นไปทางไหนนะคะ เหมือนกับว่าเออจะเป็นเพื่อนหรือจะจบหรืออะไรยังไงนะคะ มันเหมือนกับว่าจะมีการเปิดใจเกิดขึ้น จะมีการสื่อสารเกิดขึ้น ต่างคนต่างรอ ต่างคนต่างรู้สึกว่ามันยังมีอะไรบางอย่างที่แบบอยู่ในใจอยู่นะคะ Knight of Cups Page of Pentacles The Moon แล้วก็ Two of Wands เกิดขึ้นอีกครั้ง นั่นหมายถึงมันมีพลังงานความรู้สึกของความหม่นหม่นนะคะ ความอึมครึมหม่นหม่นอยู่ตรงนี้ด้วยความรู้สึกสัญชาตญาณ แต่ความจริงกำลังเกิดขึ้นกับคุณ ความจริงเหตุและผลกำลังเกิดขึ้นในสิ่งที่รู้สึกนะคะ นี่คือสิ่งที่คนนั้นที่อยู่ในใจของคุณนะคะ มาเช็คพลังงานให้กับทุกคน ทีนี้ต้องมาดูไพ่สำรับนี้เพื่อเคลียร์สุดท้ายนะคะว่าสถานการณ์ของคุณและเขาจะเป็นยังไง ขอสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขา โอ้โห โอ้โห looking at picture missing you makes new memories เขาคิดถึงคุณ เชื่อว่านี่คือสัญญาณของต่างคนต่างคิดถึงกัน อาจจะเป็นความห่างไกล อาจจะเป็นอะไรบางอย่าง เป็นประเด็นบางอย่าง คุณต้องมีภาพด้วยกัน เขาคิดถึงคุณ แล้วจะเป็นยังไงคะ สถานการณ์จะเป็นยังไง Sunglasses เขาติดตามคุณอยู่ เขาส่องคุณอยู่ ถ้าคุณมีโซเชียลกับเขานะ คุณโพสอะไรเนี่ย เขาตามติดตามคุณส่องคุณมากๆเลย Text Talking เขาต้องการคุย เขา ถ้าเขาติดตามคุณ เขาต้องเรียนรู้ความเป็นธรรมชาติของคุณในโลกโซเชียล คุณชอบอะไร คุณโพสอะไร คุณรู้สึกยังไง เพื่อที่หาทางที่จะเข้าหาหาทางที่ติดต่อที่คุยหรือว่า take action ในสเต็ปต่อไป เขาจะติดต่อมา เขาจะสื่อสารกับคุณ จริงๆด้วย love call คือเขาแบบ มันเหมือนความร้อนใจร้อนรนที่ทนไม่ไหว จะต้องแบบคุยกับคุณ thinking about you thinking of you นะคะ message of you expressing love มีแต่คำว่าคิดถึง มีแต่คำว่าเอ่อพูดคุย เจรจา นะคะ แป๊บนึงนะคะทุกคน จะนัดเจอกันกับคุณ เพื่อพาคุณสู่การเดินทางสู่ความสุข New Beginning เริ่มต้นใหม่ สร้างความทรงจำใหม่ๆ เพื่อเติบโตไปด้วยกัน ว้าว ความจริงกำลังเกิดขึ้นทุกคน นั่นแหละค่ะ เพราะว่า The Sun เกิดขึ้นด้วย offer ของขวัญเซอร์ไพรส์กำลังจะมา เขาอยากทำให้คุณมีความสุข ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็โหไพ่สวยงามมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เหมือนเขากำลังเรียนรู้อะไรบางอย่างที่เป็นอดีตระหว่างคุณและเขา หรือว่าอดีตของเขาเองนะคะ เพื่อที่จะทำความทรงจำความสัมพันธ์ของคุณให้ให้ไม่เหมือนเดิม ให้มีการเปลี่ยนแปลง ให้เป็นอะไรที่ยั่งยืนและมีความสุขระหว่างระหว่างคนทั้งสองคน ความสัมพันธ์ long term relationship หรือความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ ความสัมพันธ์ที่เห็นภาพรวม ความปลอดภัย ความไว้เนื้อเชื่อใจ ความเคารพ ความซื่อสัตย์ ให้เกียรติซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ